ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ที่บ้านของอานายนาทีศิลาชัยก็คือลุงต้อยนะคะ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสองทับสามหมู่ สิบสอง นะคะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี นะคะความฝันรอบแรกของลุงต้อยเข้านะคะ ที่ว่า ฝันว่าเถียงกันนะคะ เถียงกันเรื่องเลขเรื่องหวยนะคะว่า อ่าให้เลขกันหรือยังลุงต้อยก็ได้บอก นะคะว่าในฝันรอบแรกนะคะ เจ็ดเก้าสี่ นะคะ ท่านผู้ชมซึ่งความฝันของลุงต้อย นะคะ เข้านะคะ รอบแรกเด้อนะคะ เอฟ ซี นะคะอ่าวันนี้ลุงก็ อ่าบอกว่าฝันดีแล้วนะคะแอดมินก็เลยมาตามให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ต่องวดเดี๋ยวตามแอดมินไปเลยนะคะ
เร็วสวัสดีเร็ว
ทะเบียนรถสี่เก้าเต็มๆเลยนะคะ
เอาก่อน โอ้
<laughs> ทะเบียนรถออกที่หลังน้ำกลนนะคะ สวัสดีค่ะคุณลุง
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับครับ
นะคะลุงต้อยเด้อนะคะ
เจ็ดสี่เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าสี่เป็นที่เพิ่นมาบอกแต่ตรงหน้าเพิ่นบอกที่สองคนเพิ่นเน็ตนอนเสียงกันดูเพิ่นนอนดูเจ้าของนอนดูดูข้างมันนอน เสียงกันว่าโตมานั่งโตมานั่งกันตามมาเอาไอ้โตมาบอกเลยเราเราบอกอย่างนั้นโตบอกนั่งบอกแล้วเขาบอกเจ๊เขาจะบอกของเขาบอกเจ็ดเจ็ดเก้าสี่มันนั่นว่า
อืมมันเข้ารอบแรก
อ่ามันเข้าแรงมัน
เข้ารอบแรก
เออจื้อได้แล้วบัดนี้
แต่แต่ แต่มันมันเขาบอกเขาบอกตัวบอกเรา ห้องหนึ่งห้องตัวนะมันสองคน แต่นั่นเด้อ เมื่อวานน่ะวันพระน่ะ นักเว้นน่ะ
ยามเว้นเลย
มันเป็นของ
อืมแต่ก่อนสองไปนั่งจริงมันเด็กนอนแห้ง แม่แต่พอดูเนี่ย นอนแห้งนอนต้องนอนต้องรับเลย เดี๋ยวนี้เสียงยิงเสียงผู้ชายสองคนละนักเว้นเลย เพิ่นเพิ่นแค่กระบะมาเขานางมาสองคนแต่ว่าเจ้าของนี่ยินเสียง เขาบอกเฮ้ยมันงอนนี่ตัวมันบอกเด็กตัวจะมาบอกเด็กเราตัวใด ตัวไม่เด็กมาบอก บอกตั้งตั้งตั้งผมแค่ตั้งคนคนจะมาบอกกันหอนหอนหอนเป็นมาบ่มีดอกเขาบอกเขา เด็กเขาบอกเด็กเขาบอกมัน ตัวไม่ต้องบอกเลย บอกตัวนี้เพิ่นก็เลยบอกเขาว่าจะบอกมาบอกเราเจ็ดเก้าที่เพิ่นมาที่
อืม
มาแบบนี้
เจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าตัวเดียว
อ๋อเจ็ดเก้าตัวเดียว
อืม
แล้วงวดนี้ฟันแบบไหน
ฝันเนี่ยฝันนักเว้นน่ะ
อ๋อ
ฝันกลางเว้น
ฟันงวดนี้บ่อย
วันกลางเว็นวันพระมื้อวานพุ่นว่าเนาะ
อืม เมื่อวานน่ะ
บ้านวันพระตัว
อืม
มันผ่าน
วันพระจ้ะ
วันพระของเรื่อง
มีโอกาสแม่น
แต่ตัวมันไม่เคยฝันไม่ได้มัน
อืม
มันเคยฝันมันยางเป็นมันนางเป็นในหนทางน่ะ นั่งไป ก็ว่าองค์พระเจ้าอยู่หัวองค์องค์เก่านะองค์รอเก่านะ
จ้ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นลอยมาลอยมาเลยลอยมาตรงลงในดินตรงดินในหนทางตองก็เลยโอ้องค์เก่ารอเก่าตองไปกลมกำลังนั่งกลมกับเป็น
อืม
แต่จงเงินมาให้ เป็นจงเงินมาให้สิบเอ็ดบาทเลยจำดีเลยจำสักกันเลย
สิบเอ็ดบาท
อืมสิบเอ็ดบาท
สิบเอ็ดบาทเพิ่นบอกว่าให้ไปแบ่งกันให้ได้สิบคนมันบางที
อืม
สิบเอ็ดบาทให้แบ่งกันได้สิบคน
อืมมันบอกอย่างที่เพิ่นมาว่าเราเพิ่นของบ้านมันจังใดเพิ่นก็หอไปเลย
ก็เพิ่นก็มาบอกนี่ล่ะนะว่าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งน่ะเนาะ
อืมมา
พูดถึงว่า
ถ้า ถ้า สาม ตัวก็ เก้า รัชกาลที่ เก้า มั้ง
แต่
ใช่
อืม
ว่าเก่ามาแท้
เก่ามาแท้เนาะ
เก่ามาแท้
อืม
รัชกาลที่เก้าก็เก้า
อืม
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 เก้าหนึ่งศูนย์บ่เนาะ
แต่ลุงตีเลขไว้แล้วใช่ไหม
แต่ผมเขียนแต่ดูแล้วว่าจริงแปดสิบหก
อ่ะไปเขียนอันใหม่ก็ได้ปากกาใหญ่ๆก็ได้ดูรอบ
อืม
อืม
ค่ะเดี๋ยวให้ลุงเขียนก่อนเนาะ
เดี๋ยวเขียนให้
ตีความฝันตีได้แปดเก้า
ที่บัวที่บัวเขียนของมันอายุเลยอายุเราเลย
อืม
ของอายุเรา
อาอายุอะไร ร.เก้า มันแปด
อันอัน
อืม
สิบสองปี
อัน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 พันนั่งเว้นเขียนไม่ก่อนแล้วมันจะเริ่ม
ฝัน ฝัน ฝันกลางเว้นเขามาบอก
อืม
เจ็ดเก้าแม่นบ่
เด็กเก่า
เจ็ดเก้าอันนี้ฝันกลางเว้นบ่วันพระ
เออเล่นบอกเจ็ดเก้า
อืม
บัดนี้กลางคืนตกกลางคืนก็ฝันเห็น
ตัวเดียว
อัน
เขาเอาเงินมาให้
ตรงนั้น
ร. เก้า
ร
ว่า
มาให้
รเก้า
พระเจ้าพระเจ้าอยู่
เราก็
พระเจ้าอยู่หัว
หัวเก่าเอามันมาให้
รเก้าเอาเงินมาให้สิบเอ็ดบาทให้แบ่งกันได้
อืม แปด สิบเอ็ดบาท
สิบคน
อืม
เออแบ่งกันไปสิบเอ็ดสิบคน
จ้ะ
แต่ผมแต่ผมเป็นเห็นตัวเก่า ผมเลยที่แท้ดูเลย
จ้ะ
มันแต่มันที่แท้ เลขมีสามตัว
มันมีสามตัว
คือสิบเอ็ด แต่แต่ว่าคนคนจะเพิ่นบอกเก้าสี่งวดก่อนเพิ่นมาบอกเจ็ดเก้างวดนี้
โอ้คนบอกเก้าสี่ไงตอน
อืม
อืม
นี้
เก้าสี่งวดก่อนจะเพิ่มบอกเจ็ดเก้าสี่นะ
รอบแรกเนาะลุงเนาะจำได้จ้ะ
อืม
จำได้อยู่รอบเลยนะ
ตัวตัวไปหมอหมอต้องจำไว้เวลาผมผมผมเป็นรุ่นรุ่นรอบแรง
จำแม่น
มันจะนั่นกลัวทุกรอบ
จ้ะ
นอนยังผมไม่ได้
จ้ะ เจ็ดเก้า
เขียนเจ็ดเก้า
อืม ตัวนี้ตัวนี้แต่ก็ตัวร่อง
เก้า
ตัวร่อง
ตัวรองแปดเก้าบ่
อืมตัวเจ้า มาทำเนี่ย ต้องไปกินน้ำมากๆต้องที่แก้ทุกคนไง
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์บ่เอาบ่ลุงเพราะว่า
ถ้ามัน อ่าเอาไหนก็ดี
เอาแน่เนาะ
อืม
หนึ่งศูนย์
บ่บ่บ่ต้องบ่ต้องใส่หนึ่งศูนย์ต้องใส่ศูนย์หนึ่งไหม
จ้ะ
ศูนย์หนึ่ง
จ้ะ
มันเนี่ย แบบนี้ แต่จากแต่มันจากแต่มันจาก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 เลขสามตัวคือศูนย์เก้าแปดกับศูนย์เจ็ดเก้าจน
จ้ะ
ตอนนั้น
อันนี้ฝันต่องวดเลยเนาะค่ะ
อืมเป็นตรงหมดแล้วปันมากับเลย ตัวพันมานางมันนางแจ้งปุ๊บเขาก็โทรมาดู นางบอกไม่ย่างคือว่าเขาโทรเลยเขาเขานางเขาบอกเขาบอกเขาแต่เขาบอกเจออัน เขาบอกเขาบอกเขาแต่อันรอบได้นะ
รอบแรกบ่
รอบรอบแรกรอบแรก เขาได้ยินดูแต่ว่าเขาเขาเขามาไปนำเด็กดังๆหมด
โอ้ <chuckles>
แล้วเขาก็โอนเงินมาถอยอยู่
อืม
โอนเงินว่าจะกินแต่อยู่
จ้ะ
ทุกคน ทั้งทั้ง ทั้งตรงของ ตรงตรงตรงของ ของคนสินทีวีกับนี่เบาอีลูกเบาอีสานติดกันกับโอนมา
อืม
ไอ้พ่องพ่องจำได้เขาบอกไปทั้งมือทวงนะ
ค่ะ
เขาบังแล้วแต่ว่าเขาได้ประตูน้ำเฮาเนาะ
จ้ะ
ประตูนี่เขาบอกถ้าไปว่าลงลงคลิปก็ ให้เขียนประตูลงน้ำ
จ้ะ
เขาบอกนายพี่นะเขาบอก
นั่นล่ะเขียนลงเลยจ้ะลุงเขียน
ลุงเขียน
เขียน
ลงจ้ะ
ลงเลยก็ได้เผื่อเอฟ
ลงเรื่องอาเขียนเขียนเบอร์โทรนำ
ซีอยากจะ
จ้ะ
เอาไปก่อน
อาลอตเตอรี่
ผมคือว่า
อันนี้ฝันต่องวดนะคะของลุงต้อยเด้อ
ของ ฝันลุงต้อยนะคะฝันต่องวด
ต้องเริ่ม
นะคะ
ฝันต่อ
ก็เริ่มเด็ก
เอฟ ซี
งวด
ฝันต่องวดกัน
คนที่บอกเก้าสี่งวดที่แล้ว
ฝันต่องวดต้องเก็บไว้นะครับท่านโค้งสุดท้ายก็เก็บ
บอกกลางวันเนาะ เจ็ดเก้า
ไว้ฝันต่องวดด้วย เอฟ ซี อย่าลืมนะครับ
จ้ะ
อืม
อย่าลืมด้วย ใครชอบ เอฟ ซี นะครับ
เนี่ยฝันต่องวดนะคะ
ฝันต่องวดเราลง
ฝันต่องวด
เป็นตรงว่าเป็นจำ
เจ็ดเก้า
โอเค
ดี
ศูนย์แปดเก้า หนึ่งหนึ่งกับศูนย์หนึ่ง เจ็ดเก้า
อืม
แปดเก้านะคะ
ต่องวด
ของ
วง
เนาะตอนงวดจะแม่น
ของของประเทศมันนี่มาถ่ายโจโจมเธอไปเลยไปไปเรื่องหัวไปสิมาเธอ
อืม เจ็ดเก้าศูนย์แปดเก้า
เธอไปโลกโลกแล้วไปที่ติดตาม
เน้นเน้นคือ วงกลมคือ
ค่ะ
พอมาติดตามเร็ว
เจ็ดเก้า
อืม
มา
ถ้าเลขตัวเดียวลุงชอบตัวไหนมากที่สุด
มาติดกับ
เนี่ยเจ็ดเก้า
เจ็ด
มักเจ็ด
วงกลมเจ็ด
เก้า
เก้า
เก้านะ
วงกลมให้เนาะ
เจ็ดเก้า
กลมให้แล้ว
วงกลมมันเจ็ดเก้า
อืม
อืม
ก็คือเก้าชอบมากเลยเก้า
เจ้าจังนั้นเก้ามาเด็ดขาด
เก้ามา
เก้ามา
มาเด็ดขาด
มา
มาเด็ดขาด
มาดิขาด
อืม
มาแน่นอน
มาแน่นอน
ค่ะเอาลงค่ะลุงบัดนี้
เก้ามาแน่นอน ลุงมีอะไรจะฝากเอฟ
โชว์ตัวเลขหลายบ่ได้เด้อนะคะ
ซีไหมลุง
เอฟ ซีเนาะ
สุดท้าย มีอะไรจะฝาก
สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี อันทุกคนทุกคนทุกขอขอให้ขอให้มีโชคมีชัยผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ขอให้ติดเลขทุกคนทุกคนนะครับ
สาธุ สาธุนะคะ
ลุงลุงสุขภาพร่างกายแข็งแรง